大家好，欢迎大家收看开心学汉语直播视频第六十四集。สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ PoppyYang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เป็นไลฟ์ครั้งที่ หกสิบสี่ ของ PoppyYang 老师แล้วนะคะ PoppyYang 老师ก็จะมาสอนในคอนเทนต์เรื่องเส้นค่ะ เส้นนี้ไม่ใช่เส้นอะไรนะคะ ก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะนะคะ今天我要教大家的是呃面条的名称นะคะ各种面条的名称นะคะวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องเอ่อชนิดของเส้นต่างๆในภาษาจีนนะคะ ชนิดของเส้นต่างๆในภาษาจีน ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม点赞送大爱还有分享นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมคลิกไลค์ให้ love แล้วก็แชร์แบ่งปันความรู้กันเลยนะคะ วันนี้ PoppyYang 老师ก็จะมาสอนในคอนเทนต์ก็คือเรื่องเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เอ่อเรื่องกินนะคะ หลายคนบอกว่า PoppyYang 老师สอนบ่อยจังเลยแหมก็วันวันหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำทุกวันก็คือการกินวันหนึ่งทานตั้งสามมื้อ ยิ่งถ้ามีเพื่อนมาด้วยแล้วก็ต้องพาไปกิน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 ใช่ไหมคะตั้งหลายเตะใต้朋友去吃饭เหรอเวลาเวลาเราอยากจะเจอกันแน่นอนก็ต้องนัดทานข้าว ดื่มกาแฟ ดื่มชา บางคนอาจจะดื่มเบียร์ดื่มเหล้าอะไรก็แล้วแต่นะคะมันเรื่องกินก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ คราวนี้ปัญหาเมื่อเกิดอยู่ว่า เวลาพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ไม่รู้จะบอกเพื่อนว่าจะจะเอาเส้นอะไรดีอธิบายไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เลยจัดคำศัพท์นะคะ เป็นเส้นที่เจอบ่อยในประเทศไทยนะคะ ที่เจอบ่อยนะคะ ในร้านก๋วยเตี๋ยวมาให้กับพวกเราชอบไหมนะคะ ถ้าชอบแล้วคลิกไลค์ให้ love แล้วแชร์เลยนะคะ เดี๋ยว现在我们来查一下我们的信号怎么样นะคะ มาดูนิดนึงนะคะว่าสัญญาณเป็นยังไงนะ ใครเข้ามาแล้วก็คลิกไลค์เลยนะคะ รายงานตัวกับ PoppyYang 老师นิดนึงนะคะ อืม วันนี้ก็ฝนตกด้วยไม่รู้สัญญาณจะโอเค เห็นเราซื้อชัดหรือเปล่า มาแล้วนี่ฮาวนี่ฮาวมาแล้วทักเราซื้อเลยนะคะ แหมมีคนให้หัวเราะมาด้วย อ่านะคะ ก็ไม่รอแล้ว เพราะเราซื้อตู้ซื้อเออเราอะ很饿นะคะวันนี้หิวมาก一会直播视频完之后我要去吃火锅了นะคะ要去吃火锅เดี๋ยวหลังจากไลฟ์เสร็จแล้วจะไปทานสุกี้แล้วหิวมากเลย很饿อ่ะโอเคนะคะ今天呢我要教的题目呢就是面条种类面条种类哈面条的意思呢就是ก๋วยเตี๋ยวนะคะจริงๆแล้วมันคือเส้นอะไรก็ได้เป็น noodles ทุกอย่างเลยนะคะ เราก็จะเรียกรวมๆว่าเมี่ยนเถียวไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เรียกรวมๆกันว่าเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวและรู้ไหมล่ะคะว่าเมี่ยนตัวเดียวนั้นหมายถึงอะไรเมี่ยนก็คือแป้งนะคะแป้งส่วนคำว่าเถียวนั้นแปลว่าเส้น เถียวนั่นคือเส้น เมื่อนำมารวมกัน เมี่ยนเถียวก็คือเส้นนะคะ เส้นที่ทำมาจากแป้งนั่นเองก็คือก๋วยเตี๋ยวหรือบะหมี่ noodles ทั้งหมดนั่นเองนะคะอ่ะออกเสียงตามค่ะ 面条面条เยี่ยมมากเหินปังนะคะจ่งเล่แปลว่าประเภทนะคะ ประเภท เมื่อนำมารวมกัน 面条种类面条种类ก็คือประเภทของเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ你们喜欢吃什么呢ชอบกินเอ่อเส้นอะไรบ้าง หรือว่าพวกเรารู้จักเส้นอะไรบ้างไหนลองพิมพ์ส่งมาบอกหน่อยสิก่อนที่เราจะเริ่มสอน ใครชอบเส้นอะไรไหนส่งมาบอก PoppyYang เหล่าชื่อหน่อยสิคะว่าชอบเส้นอะไรกันบ้างอืม面条种类อ๋อนี่ฮาวนี่ฮาวยังอยู่ในช่วงการทักทายกันอยู่เลยใช่ไหมคะเนาะอาจจะรถติดยังไม่ถึงบ้านก็เลยอาจจะยังไม่ได้ดูอย่างน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยแชร์ไปก่อนได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีเวลาก็จะได้มาดูนะได้นะคะ เราซึ่งไม่ลบไลฟ์นะคะ เพราะต้องการให้เราเนี่ยเรียนไปแล้วมาทวนกันนะคะ มาทวนกันนะ อ่ะ面条种类นี่คือคอนเทนต์ที่วันนี้เราจะสอนคือเรื่องของเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขนมจีนพูดว่ายังไงคะเหล่าชื่อบะหมี่เหลืองค่ะหมี่粉ค่ะการเมียนค่ะเหล่าชื่อ很漂亮เขียนภาษาจีนไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาดูได้จริงอ่ะโอเค วันนี้มีสอนมีคนถามเรื่องขนมจีนเดี๋ยวเราจะสอนแน่นอนค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ <coughs> เส้นแรกที่เราจะสอนเนี่ยต้องเป็นเส้นเล็กค่ะเพราะว่าที่ต้องสอนเส้นเล็กเพราะว่าอาหารที่ชาวจีนนะคะหรือไม่ใช่เฉพาะชาวจีนชาวต่างชาติรู้จักกันมากก็คือพวกผัดไทยใช่ไหมคะและผัดไทยเนี่ยเอ่อก็คือใช้เส้นเล็กในการผัดหรือว่าจะเป็นเส้นจันทร์นะถ้าแบบเหนียวหนึบหน่อยก็เป็นเส้นจันทร์แต่เอาเป็นว่าผู้เส้นจันทร์อะไรเงี้ยเขาไม่เข้าใจหรอกค่ะเนาะเขาไม่ได้แยกประเภทอะไรเยอะแยะมากมายแค่เอามาเปรียบเทียบลักษณะของเส้นที่มันคล้ายกับเส้นที่เขามีนะคะก็พอแล้วนะคะซึ่งเส้นเล็กเนี่ยนะคะในภาษาจีนใช้คำว่า 河粉河粉นะคะ河粉นี่คือเส้นเล็กนะคะ河粉河粉นะคะเป็นศัพท์เฉพาะเลยนะ中国中国也有河粉นะคะที่เมืองจีนเนี่ยเขาก็มีเหอเฟินเหมือนกันนะคะเนาะมีเหอเฟินทางภาคใต้เนี่ยก็จะมีเหอเฟินนะคะซึ่งถ้าเราพูดถึงเหอเฟินเนี่ยเขาเข้าใจแน่นอนนะคะอย่างเวลาไปทานผัดไทย泰国炒面นะคะบางทีเราก็พูดเป็น泰国炒面ได้เลยก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดสไตล์ไทยนะคะพอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวผัดทุกคนก็จะนึกถึงผัดไทยนั่นเองนะคะก็คือเอ่อ泰式炒河粉เราซื้อชอบพูดกับเพื่อนแบบนี้ก็เวลาพูดถึงผัดไทยเราจะพูดว่า这是นี่คือ泰式炒河粉泰式炒河粉泰式นี่คือไทยสไตล์炒แปลว่าผัด河粉ก็คือเส้นเล็กนั่นเองนะคะ泰式炒河粉河粉คือเส้นอะไรคะไหนส่งคำตอบมาสิ เส้นเล็กถูกต้องเยี่ยมมากค่ะนั้นจำได้แล้วนะคะเหอเฟินก็คือเส้นเล็กค่ะอ่ะอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆโอเคอ่ะต่อมาเส้นต่อไปนะคะก็ เป็นเส้นใหญ่นะคะเส้นใหญ่เป็นอีกเส้นหนึ่งที่ PoppyYang 老师非常喜欢吃因为又软又香又软又香คือมันทั้งแบบนุ่มอะค่ะมันนิ่มแล้วมันก็หอมด้วยค่ะเส้นใหญ่ส่วนใหญ่จะทำกันแบบสดๆใช่ไหมคะอ่ะเส้นใหญ่ในภาษาจีนนะคะเส้นใหญ่中文叫做河粉片河粉片นะคะชัดไหมชัดนะคะโอเค河粉片จริงๆแล้วเนี่ยชื่อมันจำง่ายมันก็จะคล้ายกับคำว่าเหอเฟินเพียงแต่ว่าเหอเฟินนี่เส้นเล็กนะคะแต่ถ้าเราซื้อเติมเพี้ยนไว้ด้านหลังก็จะกลายเป็นเส้นใหญ่นั่นเองนะคะเพี้ยนมันแปลว่าแผ่นเส้นใหญ่มันเกิดจากเอ่อตอนที่มันทำออกมาคือมันเป็นแผ่นเราก็ค่อยมาหั่นให้มันเล็กลงเล็กลงใช่ไหมคะก็เลยเรียกว่าเหอเฟินเพี้ยนเหอเฟินเพี้ยนออกเสียงตามกันเหรอวะละ河粉片对了นะคะ河粉片ก็คือเส้นใหญ่ไหนดูสิอืม อ๋อ我真爱河粉โอเคเยี่ยมมากค่ะ河粉片นะจ๊ะชอบไหม谁喜欢河粉片ไหนใครชอบเส้นใหญ่นะคะคลิกไลค์ให้เราซื้อเลย谁喜欢河粉片哇有好多人跟我一样喜欢吃河粉片很多人หลายๆคน跟我一样ก็คือเหมือนกับฉันเลยนะคะ喜欢吃河粉片ชอบทานเส้นใหญ่นะคะก็สั่งประจำเลยนะคะเส้นใหญ่เย็นตาโฟแห้งค่ะ <laughs> 喜欢อร่อยอะนะคะอ่ะต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นนะคะที่เป็นเส้นที่ทำสดๆเหมือนกันนะคะเป็นสีเหลืองๆสีเหลืองๆก็คือพวกบะหมี่นะคะบะหมี่ก็เรียกนี่ไงคะ蛋面蛋面蛋面ก็คือเป็นบะหมี่ไข่นั่นเองโดยคำว่าเมี่ยนเรารู้แล้วมาจากคำว่า 面条 ที่แปลว่าก๋วยเตี๋ยวส่วนคำว่า蛋นั้นแปลว่าไข่เมื่อนำมารวมกัน蛋面蛋面ก็คือบะหมี่ไข่ก็คือบะหมี่ที่มันเป็นสีเหลืองๆไม่ว่ามันจะเป็นทรงกลมทรงแบนอะไรก็แล้วแต่นะคะก็เรียกว่า蛋面蛋面นะคะก็เส้นเส้นบะหมี่ไข่อ่าบะหมี่ไข่เนาะใครทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะรีบแชร์ด่วนๆแชร์ไปเลยนะคะเนาะรับรองเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะหรือว่าใครทำร้านอาหารอยู่นะคะหรือทำทำเกี่ยวกับร้านอาหารเนี่ยแล้วต้องมีพวกเส้นต่างๆนะคะรีบแชร์ไปเลยนะคะคลิปนี้ไลฟ์นี้มีประโยชน์แน่นอนนะคะอ่าบะหมี่เรียกว่า蛋面蛋面โอเค谁喜欢吃蛋面给我大爱ใครชอบบะหมี่แล้วก็ให้ love มาเลยค่ะ ส่งหัวใจมาให้เราซื้อรัวๆเลยนะคะโอ้โห有很多人喜欢吃担面มีหลายคนชอบกิน担面ไหนดูซิ对对担面非常好นะคะแล้วก็下一个นี่เลยนะคะเดี๋ยว吃火锅的时候我也要点这个面啊因为老师去吃火锅เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปทานสุกี้ใช่ไหม火锅คือหม้อไฟก็คือสุกี้นั่นเองหัวแปลว่าไฟกัวคือหม้อหัวกัวก็คือหม้อไฟ我一会儿要去吃火锅的时候我一会儿去吃火锅的时候也要点这个面也要点这个面ก็จะสั่งบะหมี่อันนี้เหมือนกันค่ะรู้ไหมว่าเราจะสั่งบะหมี่อะไรใครเดาได้ติ๊กตักติ๊กตักเราจะสั่งบะหมี่อะไรตอนไปกินสุกี้อ่ะพวกเราสั่งบะหมี่อะไรคะดูซิมีใครเดาได้ไหม เออเออเอออ่ามีคนเดาถูกแล้วเยี่ยมมากเลยก็คือบะหมี่หยกค่ะบะหมี่หยกค่ะเรียกว่า翡翠面翡翠面翡翠面บะหมี่หยกค่ะโดยคำไทยนั้นมีคำว่าเมียนซึ่งแปลว่าบะหมี่ส่วนคำว่า翡翠คืออะไร翡翠เป็นอัญมณีชนิดหนึ่งค่ะก็คือหยกเนื้อแข็งนั่นเองนะคะหยกเนื้อแข็งหยกมีสีอะไรล่ะคะก็มีสีเขียวสิคะก็เลยเรียกว่า翡翠面翡翠面ก็บะหมี่หยกนะคะเนาะบะหมี่หยก喜欢吃吗ชอบกินไหม好吃对不对อ่าอร่อยเนาะ翡翠面翡翠面ก็บะหมี่หยกนะคะบะหมี่หยกนะไหนตอบถูกไหมโอเคบะหมี่หยกเยี่ยมมากเลย翡翠面很好นะคะอ่าโอเค下一个面呢吃火锅的时候也要点นะคะเวลาทานสุกี้ก็ต้องสั่งเหมือนกันค่ะรู้ไหมมันเป็นประเภทเส้นเหมือนกันแต่อาจจะไม่อยู่ในพวกบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่มันก็เป็นเส้น那就是วุ้นเส้นรู้ไหมว่าวุ้นเส้นเรียกว่าอะไรไหนต้องบอกเราซื้อซิลองนึกเป็นภาษาจีนเนี่ยเอ๊วุ้นเส้นเรียกว่าอะไรนะไหนใครตอบได้ใครตอบได้แล้วตอบมาเร็วค่ะดาดา粉丝粉丝粉丝ก็คือเอ่อวุ้นเส้นนะคะชอบไหม我觉得很好吃เนาะ软软的软软的ก็คือมันนิ่มๆแล้วก็是透明的透明的透明คือใสๆนะคะได้คำศัพท์เพิ่มนะอะไรที่เป็นใสๆก็คือแบบ透明นะคะแล้วก็คำว่าเออแล้วก็软软的คือแบบนิ่มๆนุ่มๆอ่านะคะ粉丝粉丝ก็คือเป็นวุ้นเส้นนะคะจริงๆแล้วคำนี้นะคะอันนี้นอกเรื่องเรื่องเส้นนิดนึงนะคะ คำว่า粉丝เนี่ยนอกจากแปลว่าวุ้นเส้นแล้วเนี่ยนะคะ มันยังมีความหมายเป็นศัพท์วัยรุ่นด้วยนะคะ เป็นศัพท์ที่ในโลกโซเชียลต้องรู้จักนะคะ มันคือ fans นะ fans นะคะ อย่างแบบ PoppyYang 粉丝อ่าก็คือ แฟนคลับ PoppyYang อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยคือคือ粉丝เนี่ยถ้าเราแปลตรงๆนะคะ มันคือแปลว่าวุ้นเส้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นศัพท์เลียนเสียงภาษาอังกฤษก็คือ fans เพราะว่า คำว่า fans เนี่ยมันคือ F ไงก็ fan แล้วก็ลงท้ายด้วย S นะ fans ก็จะมี S อยู่ด้านหลังก็เลยเรียกว่า粉丝เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สมมติว่า เราเข้าไปในเว็บไซต์ใดหรือว่าไปในแบบเพจใดแล้วแบบเจอคำว่า粉我是你的粉丝อย่างเงี้ยเห็นคอมเมนต์我是你的粉丝ก็ไม่ใช่แปลว่าฉันคือวุ้นเส้นของเธอนะคะ อย่าไปแปลแบบนี้นะคะมันแปลว่าฉันเป็นแฟนคลับของคุณค่ะอ่า谁是 PoppyYang 的粉丝ไหน给大爱ไหนถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับ PoppyYang อย่าลืมให้หัวใจรัวๆเลยนะคะ แล้วก็แชร์ด้วยนะจ๊ะ <laughs> ได้ไหนไหนใช่แล้วค่ะคือแฟนคลับนะคะ เยี่ยมมากนะคะ ไหนก็อืม跟冬粉差粉丝不一样嘛粉丝มันจะแบบเป็นเส้นแบบเรียวๆเลยนะคะ ในภาษาจีนมันจะมีอีกอันนึงคือ冬粉冬粉มันค่อนข้างที่จะแบบ อืม มันจะมันจะอ้วนกว่า粉丝อ่ะแล้วก็พูดไม่ถูกคือที่เมืองจีนเขาจะมีตระกูลพวกคล้ายๆวุ้นเส้นเยอะแยะมากมีตั้งแต่粉丝宽粉冬粉อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า粉丝จะเป็นแบบวุ้นเส้นบางๆ เส้นเล็กๆนะคะเนาะ เอาโอเค วันนี้จะขอเป็นแนะนำเกี่ยวกับพวกแบบเส้นที่เจอบ่อยในประเทศไทยนะคะ เอาไว้รอบหน้าไลฟ์ต่อไปจะเป็นเอ่อเส้นที่เจอบ่อยๆในประเทศจีนบ้างเผื่อใครไปเที่ยวเมืองจีนเนาะจะได้แบบสั่งเส้นถูกนะคะเออจะได้กินเส้นได้กินเส้นเดี๋ยวไม่กินเส้นนะจ๊ะอ่ะเราซื้อเห็นแล้วเมื่อกี้หลายคนนะคะส่งมาบอกว่าเป็นเอ่อ เมี่ยนอันนี้เดี๋ยวเรามาเดากันว่าเมี่ยนอันเนี้ยมันคือเมี่ยนอะไรนะคะ方便面方便面方便面คืออะไรนะแต่เราได้แล้วแหละคำว่าเมี่ยนมันแปลว่าก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ noodles นะคะ ส่วนคำว่า方便方便方便แปลว่าอะไรล่ะคะ方便แปลว่าสะดวกค่ะ สะดวกสบาย สะดวก สะดวก方便บะหมี่สะดวก เอ๊ะ方便面บะหมี่สะดวกบะหมี่อะไรล่ะสะดวกคะไหนใครรู้บ้างมันคืออะไรในภาษาไทยคะ方便面คืออะไรคะ ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อืม 方便面方便面方便面ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ซึ่ง พวกเราก็เรียกกันว่ามาม่าใช่ไหมคะ จริงๆมาม่าเป็นแบรนด์นะคะ คือเอ่อนักเรียนชาวจีนหลายคนนะคะ เพื่อนๆชาวจีนเรา说哎为什么你们把方便面叫做妈妈妈妈它不是一个品牌吗？一个面的品牌，以面的公司啊，嗯นะคะเขาก็จะแบบเฮ้ยมันเป็นชื่อแบรนด์ไม่ใช่หรอมันทำไมหนีบอกว่าหนีกินมาม่าแต่หนีไปหยิบแบบไวๆไปหยิบควิกไปหยิบแบรนด์อื่นมานี่นะว่าเออมันติดปากเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ方便面นะคะ老师的指甲我的指甲漂亮吗นี่นี่นี่สีอันนี้ทำใหม่มาเลยนะสีเจลนะคะ อยู่ได้ตั้งหลายวันเชียวนะคะ方便面方便面อ่ะโอเคโอเค นะคะอืมอืมนะหลายคนแปลออกมาเป็นมาม่าจริงๆแต่ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะอ่ะมาดูและอันนี้เป็นอันที่หลายคนอยากรู้มากเพราะว่าเวลาที่ทานอาหารไทยพวกอาหารแกงๆก็แล้วแต่นะคะ ก็จะต้องกินกับเส้นนี้เลยก็คือขนมจีน ขนมจีน ขนมจีนก็เรียกว่า หมี่เซี่ยน หมี่เซี่ยนรีบจดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอันที่แบบ มีคนถามเข้ามาบ่อยมาก PoppyYang คะไอ้ขนมจีนเรียกว่าอะไรนะคะ เราจะตอบเกือบทุกวันเลยอะเนาะหมี่เซี่ยนหมี่เซี่ยนนะคะ ก็คือขนมจีนเป็นศัพท์เฉพาะเลยหลายคนบอกว่า เอ๊ะเราซื้อหมี่มันแปลว่าข้าวใช่ค่ะหมี่คือข้าวสารเซี่ยนแปลว่าเส้นเออเส้นที่ทำมาจากข้าวนั่นเองนะคะ ก็อ่าอันนี้มันเป็นชื่อเฉพาะแปลว่าขนมจีน中国有没有米线中国有有啊昆明很有名的ที่เมืองคุนหมิงเนี่ยนะคะ มีชื่อเสียงมากเรื่องหมี่เซี่ยนกัวเฉียวหมี่เซียนนะถ้าไปคุนหมิงต้องทานกัวเฉียวหมี่เซียนนะคะเขาก็มีขนมจีนเหมือนกันแต่เขากินไม่เหมือนกับบ้านเรานะคะ ไม่เหมือนกินกันคนละแบบนะคะแต่ว่าเป็นแบบเดียวกันก็คือเป็นหมี่เซียนขนมจีน ขนมจีนนะคะ แล้วคนจีนจะรู้จักไหมรู้จักนะคะ เวลาสมมติไปทาน绿咖喱鸡肉汤绿咖喱鸡肉汤ก็คือ แกงเขียวหวานเราจะชอบมาก绿ก็คือสีเขียวกาหรี่ก็คือเคอรี่ก็คือแกงกะหรี่นั่นเองแกงกะหรี่สีเขียวอ่ะมันจะเหมือนภาษาอังกฤษคือ green curry นะคะ绿咖喱鸡肉ก็คือเนื้อไก่汤ก็คือซุปซุปเนื้อไก่ กะหรี่เขียวอ่าแบบเนี้ยนะคะก็ต้องทานกับขนมจีนใช่ไหมคะเวลาที่เราชี้ไปอ้อ米要米饭还是嗯米线你要米饭还是米线คุณจะเอาข้าวสวยหรือว่ารับเป็นขนมจีน你要你要คุณต้องการ米饭米饭ก็คือข้าวสวยข้าวเปล่าข้าวเปล่าก็ได้ใช่ไหมคะ米饭还是หรือว่า米线ก็คือขนมจีน米线我要米线我要米线นะคะ我要两份米线นะคะ两份ขอสองที่เลยนะคะขอขนมจีนสองที่我非常喜欢米线เราชอบขนมจีนมากนะคะกินกับส้มตำก็อร่อยนะ对不对跟那个凉拌木瓜吃也很好吃啊凉拌木瓜凉拌木瓜เอ่อส้มตำอ๋อใช่ไหมคะก็อร่อยนะ你要米饭还是米对啊米线โอเคเยอะมากค่ะงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเเวลาที่เราเนี่ยนะคะสมมติเราเป็นเป็น服务员สมมติเป็น服务员เป็นบริกรนะคะพนักงานเสิร์ฟในร้านเนี่ยนะคะเออเราอยากจะถามลูกค้าว่าคุณเนี่ยนะคะจะทานเอาเส้นไหนเอาพูดง่ายๆคือนะเอาพี่คะเอาเส้นไหนคะคุณลูกค้ารับเส้นไหนคะรับเส้นไหนคะก็ถามแบบนี้นะคะ你要哪种面你要哪种面你要哪种面นะคะคำว่าหนีแปลว่าคุณหรือท่านนะคะย่อย่อแปลว่าต้องการจะเอานะคะในที่นี้คือคุณต้องการนะคะและคือคุณรับนั่นเอง你要哪种แปลว่าชนิดไหน哪คือไหน种แปลว่าชนิดนะคะ哪种哪种ชนิดไหนเมี่ยนเมี่ยนแปลว่าเส้นนะคะเส้นหรือก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะ你要哪种面你要哪种面คุณต้องการเส้นแบบไหนคะนะคะหรือที่คนไทยเราชอบว่าพี่รับเส้นอะไรคะเนาะ你要哪种面นะอยากได้เมี่ยนอะไรตอบเราซื้อหน่อยสิขอดูหน่อย你要哪种面คุณจะเอาหมี่ชนิดไหน你要哪ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่พูดว่าอะไรหรอคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่พูดสอนไปหมดแล้วนะคะเนาะมาไม่ทันละสิอ่าไหนใครอยากให้เราซื้อทวนอีกทีไหนคลิกไลค์ให้ love แล้วแชร์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทวนใหม่อีกรอบนึงโอเคไหมถ้าเอาแล้วก็จะให้ทวนแล้วก็如果大家想要 PoppyYang 老师再复习一遍的话请点赞送大爱还有分享ถ้าใครอยากให้ PoppyYang 老师ทวนอีกรอบแล้วก็คลิกไลค์ให้ love แล้วแชร์เลยนะคะเราจะทวนให้นะจ๊ะ你好艾文<laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวทวนให้เพราะว่า love and like and share เยอะมากเลยอ่ะมาดูค่ะ ถ้าทุกคนนะคะอ่ะเราจะโชว์แผนภาพก่อนนะคะ ไม่ใช่แผนภาพคือโชว์ตัวอักษรก่อน แล้วเราลองคิดเป็นภาษาไทยว่ามันคือเอ่ออะไรเนาะ จะได้ถือว่าเป็นคนที่เรียนแล้วก็ทวนไปด้วย คนที่เพิ่งมานะคะ ก็รีบจดไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปทบทวนได้นะคะ第一个อ่ะ这个เดี๋ยวจะขอเรียงตามลำดับนะคะ准备一下我准备一下อ่ะ这个เราซื้อให้ภาษาจีนพวกเรานึกเป็นภาษาไทยนะคะ ใครที่มาใหม่ก็เเรียนรู้ไปเลยนะคะเพราะเราสอนไปแล้วรอบหนึ่ง这是什么河粉河粉河粉是什么คืออะไรคะดูซิตอบได้ไหมคืออ่าเพิ่งจะมากันเนาะอ่ะ河粉เส้นอะไรคะเส้นเล็กเส้นเล็กนะคะเส้นเล็ก河粉ต่อมา河粉片河粉片河粉片เส้นใหญ่เส้นใหญ่โอเคเส้นใหญ่นะคะ河粉片下一个蛋面蛋面蛋面เส้นอะไรจ๊ะนึกออกไหมคะตอบเลยบะหมี่เหลืองนั่นเองนะคะบะหมี่เหลือง叫做蛋面บะหมี่เหลืองนะคะอ่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงทบทวนกันนะคะอยู่ในช่วงการทบทวนกันนะคะต่อมาค่ะ米粉米粉米粉เส้นอันนี้เหมือนเมื่อกี้ลืมสอนหรือเปล่าเส้นเล็กนะคะเออไม่ใช่จะสอนเส้นหมี่ที่เล็กมากๆเลยค่ะหมี่粉เส้นหมี่หมี่สีขาวนะคะหมี่สีขาวแต่ถ้าบะหมี่จะเรียกว่า蛋面蛋面บะหมี่นะคะแต่ถ้าเป็นหมี่粉หมี่粉เส้นหมี่สีขาวนะคะ还有这个米线米线米线คืออะไรคะนึกตามค่ะขนมจีนด้วยขนมจีนนะคะขนมจีน米线โอเค下一个呢อันนี้เราสุชอบกินเวลาไปทานสุกี้翡翠面翡翠面翡翠面บะหมี่หยกบะหมี่หยกค่ะโอเคนะคะ粉丝粉丝粉丝วุ้นเส้นวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นจริงๆมีอีกสแลงหนึ่งก็จะหมายถึงแฟนใช่ไหมแฟนคลับด้วยนะคะแล้วก็下一个方便面方便面方便面คืออะไรคะเป็นอะไรบะหมี่สะดวกค่ะก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะ做方便面อ่านะคะนี่ก็เป็นการทวนอีกรอบหนึ่งนะคะใครที่เพิ่งมาแล้วมาเห็นแค่เราซื้ออ่านแล้วแปลเนี่ยนะคะก็สามารถย้อนดูไลฟ์ได้เราจะมีการอธิบายด้านด้านต้นไปแล้วนะคะแล้วก็อีกประโยคนึงก็คือ你要哪种面你要哪种面คุณต้องการทานเส้นอะไรคะหรือคุณต้องการทานเส้นแบบไหนนั่นเองนะคะเนาะนี่ก็โอ้วันนี้ใครเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านอาหารถ้าพลาดไลฟ์นี้นี่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะใครรู้นะคะว่าเพื่อนเราต้องได้ใช้อะไรแบบนี้นะคะรีบ like love แล้วแชร์ไปให้เขาเลยนะคะเนาะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เอาเอาไปใช้อะไรก็เก็บเอาไว้ก่อนเก็บไว้ดูเองได้นะคะเนาะ และนี่ก็คือเป็นเรื่องเส้นนะคะเป็นเรื่องเส้นต่างๆที่น่ารู้ในเมืองไทยเพราะเส้นพวกนี้จะเจอบ่อยมากนะคะเอาไว้เดี๋ยววันหลังถ้าเราซื้อมีโอกาสนะคะก็ว่างๆเดี๋ยวจะมาทำเส้นที่เราเจอกันบ่อยๆในเมืองจีนกันเนาะว่ามีเส้นอะไรบ้างเวลาที่เรา去中国的时候你就会点那个面面类นะคะอ่ะก็ต้องขอมาพูดนะคะเกี่ยวกับคอร์สพูดภาษาจีนออนไลน์นะคะตอนนี้เราซื้อมีสองคอร์สนะคะเพราะว่ายังคงมีคน inbox มาถามทุกวันทั้งไลน์ก็ตอบทันบ้างไม่ทันบ้างแต่เราพยายามตอบให้เร็วที่สุดเลยนะคะก็คือในนี้มีสองคอร์สคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สเกี่ยวกับชีวิตประจำวันจะเรียกก็คือชื่อคอร์สออนไลน์ Chinese So Easy และอีกคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สภาษาจีนธุรกิจพิชิตเงินล้านนะคะชื่อคอร์สว่าหิ้วของแดนมังกรอันนี้ก็จะเข้มข้นเรื่องธุรกิจการนำสินค้าเข้ามาขายหรือว่าถ้าใครที่ทำงานที่ต้องเอ่อติดต่อซื้อขายของกับคนจีนก็จะเหมาะกับคอร์สหิ้วของแดนมังกรนะคะเนาะส่วนถ้าเกิดใครเน้นใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันหรือเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แนะนำเป็นคอร์ส Chinese So Easy ซึ่งตอนนี้นะคะคอร์ส Chinese So Easy เราซื้อเปิดรุ่นที่สองให้ราคาโปรโมชั่นจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือ สองพัน บาทนะคะอันนี้ก็คือเรียนแบบเนื้อหาเข้มข้นนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่ไม่ได้ทุกสิ่งอย่างคือแบบเราซื้อเอาสรุปมาแบบสิ่งที่ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเข้าพักเรื่องการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะรวมถึงประโยคที่ต้องต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราสึกก็จะสอนมันเป็นเหมือนการปูพื้นฐานนะคะระดับของคอร์สนี้คือตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง เอช เอส เค ระดับ สาม สี่ สามารถเรียนในคอร์สนี้ได้นะคะ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะขอดูคลิปตัวอย่างการสอนนะคะ สามารถ inbox มาถาม PoppyYang เราซื้อได้เลยนะคะเนาะอ่ะคนนี้คอนเทนต์สำหรับวันพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะอ่ะเราจะมีมาให้เลือกก็จะมีเรื่องยื่นต้องกับหยูฝ่าในวันพรุ่งนี้นะคะ ยื่นต้องคือออกกำลังกาย ยื่นต้องยื่นต้องคือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายวันนั้นเราคุยค้างกันไว้ในไลฟ์ใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวจะมาสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายอย่างเช่นโยคะเรียกว่าอะไรวิ่งอย่างนี้ฟิตเนสแบบนี้ตีแบดเตะฟุตบอลเรียกว่าอะไรนะคะยื่นตงหรือจะเรียนเรื่อง语法语法คือไวยากรณ์กฎการใช้ภาษาถ้าใครอยากเรียนเป็นยื่นตงอ่ามาเลยกดหนึ่งเลยนะคะส่งพิมพ์หนึ่งมาส่งเราซื้อเลยพิมพ์หนึ่งเข้ามาถ้าเกิดใครอยากจะเรียนเป็น语法语法 grammar ก็เอ่อพิมพ์สองมาให้เลยค่ะเอาไหนอยากเรียนอะไรกันก็ส่งคำตอบกันมาเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะนับว่าอันไหนเยอะกว่ากันเราก็จะเรียนอันนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะจำไว้นะคะยื่นตงตาอี语法打二นะคะกีฬาคำศัพท์ด้านกีฬานะคะพิมพ์หนึ่งคำศัพท์เกี่ยวกับหลักไวยากรณ์นะคะพิมพ์สองเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันในไลฟ์ที่หกสิบห้าของ PoppyYang เราชื่อแล้วนะคะแป๊บเดียวมาถึงหกสิบห้าแล้วนะคะเนาะโอเคค่ะอย่าลืมนะคะแชร์ให้เราซื้อด้วยนะคะเป็นกำลังใจนะคะยิ่งคนแชร์เยอะเท่าไหร่เนี่ยแปลว่าคลิปนั้นมีประโยชน์ไลฟ์นั้นเนี่ย เป็นเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรคะมีประโยชน์ต่อคนหมู่มากนะคะเราซื้อก็จะรู้แนวว่าอ๋อเอ่อพวกเราเนี่ยชอบเรียนประมาณนี้นะคะคลิปแบบนี้มีประโยชน์เราซื้อก็จะทำเอ่อคลิปแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้เรียนรู้ด้วยกันอีกนะคะนะถ้าเราดูเรียนแล้วนิ่งๆไม่มี feedback กลับมาเราซื้อก็จะไม่รู้ว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีนะคะพวกเราชอบหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ like love เราแชร์เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ PoppyYang เราซื้อรู้ว่าโอเคตอนนี้พวกเราอยากเรียนรู้อะไรและเอ่อเอ่อบุคคลภายนอกอยากเรียนรู้อะไรนะคะเนาะโอเคค่ะงั้น今天老师呃到此为止，然后我们明天在第六十五个直播视频见面。呃，要学习什么题目呢？就是要看你们打什么啦。เราจะเรียนเรื่องอะไรก็ต้องดูที่พวกเราว่าพิมพ์อะไรมาเยอะกว่ากันนะคะโอเค谢谢大家的收看，再见。